งานเปิดตัวแบรนด์ วีทอลไลฟ์ พร้อมเปิดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับเด็ก ไอรอล พลัส เอเดอร์เบอรี่ แอนด์ มัลติวิตามิน หรือธาตุเหล็กพี่หมีเป็นครั้งแรก บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารยูนิลิเวอร์ พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งจตุจักร เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ภายใต้แนวคิดส่งความสุขให้เด็กไทย เติบโตสมวัยอย่างมีคุณภาพ พร้อมสุขภาพที่แข็งแรง เพื่อตอกย้ำความสำคัญของการเสริมสร้างพัฒนาการ พร้อมส่งเสริมสุขภาพของเด็กและเยาวชนทุกช่วงวัย ที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศ ให้เติบโตอย่างมีความสุขและมีคุณภาพ
กรรมวันเด็กวันนี้นะคะ ก็ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็เข้ามาร่วมงานเยอะมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็แบรนด์ของเราค่ะ ก็คือแบรนด์ วีทอลไลฟ์ ค่ะธาตุเหล็กพี่หมีของเรานะคะ ดูแลสุขภาพของเด็กไทยทุกคนค่ะ ตัวไอรอนพลัสนะคะ ก็คือเป็นธาตุเหล็กพี่หมีค่ะ ตัวธาตุเหล็กตัวนี้นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการดูแลระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะทำให้น้องนะคะ มีความเจริญอาหารมากขึ้นค่ะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของสมองและก็สายตาอีกด้วยนะคะ
ซึ่งมีสูตรอะไรบ้างครับ
สูตรตัวนี้ค่ะ วิตามินของเราค่ะ รวบรวมสูตรนะคะ ก็คือมีวิตามินมากถึง สิบสาม ชนิด เรานำเข้ามาจาก หก ประเทศเลยค่ะธาตุเหล็กพี่หมีของเรานะคะ สามารถทานได้ตั้งแต่น้องหนึ่งปีขึ้นไปเลยค่ะ
ก็เป็นคนจริงๆเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องการทานวิตามินอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะเราไม่สามารถทานอาหารได้ครบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยบางวันเราก็ทานขนมอะไรอย่างงี้เราก็แบบเออแบบละเลยการทานอาหารครบห้าหมู่เราก็ต้องทานเอ่อตัววิตามินเสริมเข้าไปเพื่อให้ครบสิ่งที่สารอาหารที่ร่างกายต้องการครบ ก็ในเรื่องโภชนาการก็คือเหมือนเราจะต้องแบบแต่ละมื้อก็คือเอาให้ครบห้าหมู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบ ปลาข้าวมีซุปมีอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่ามีผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่าเขาทานได้น้อย หรือว่าแบบช่วงที่เขาแบบไม่ทานไม่ครบหรือว่าเอออยากจะเกเรบ้างทานขนมแต่ว่าน้อยน้อยไม่ไม่ค่อย ก็จะเสริมวิตามินให้เขาเป็นไงคะรสชาติ อันเนี้ยอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
ให้เท่าไหร่ครับเต็มสิบให้เท่าไหร่
หนึ่งหมื่นเต็มสิบ
ให้หนึ่งหมื่นเต็มสิบได้ไหมคะเป็นยังไง
อ่าก็เอาเข้าปากแล้วก็เคี้ยว
เคี้ยวๆเป็นเม็ดเคี้ยวค่ะ ก็จะเลือกอันที่แบบเหมือนไม่มีน้ำตาลอะไรเงี้ย แล้วก็จะเลือกที่ไม่ทำให้ฟันผุอย่างเงี้ยค่ะ อย่างพวกแบบเยลลี่ gummy อะไรเงี้ยคือจะไม่ให้ทานเลยหมายถึงว่าถ้าเป็นวิตามิน gummy อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ขอฝากนะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ก็คือธาตุเหล็กพี่หมีค่ะ สามารถจะจำหน่ายนะคะ ก็คือในช่อง TikTok ค่ะ แล้วก็ทาง ไลน์ ทาง Facebook นะคะ อ่า TikTok นะคะ เราสามารถติดตามเราได้ค่ะ ก็คือที่แม่นุ้ยพีเบอรี่ช็อปค่ะ แน่นอนค่ะ feedback ดีมากค่ะ ซื้อกันมาหลายชุดมากๆ